มาจ้า อันนี้ก็เป็นหมูส้มเนาะพี่น้อง ข่อย ข่อยบ่รู้ว่าบ้านเจ้าเอิ้นกันอิหยังเนาะ โอ๊ยตายแล้วแม่ร่วง เนี่ยข้าวเหนียวต้องเข้า ยังบ่ได้มาเข้าอยู่พี่น้องเอ้ย หมูส้ม ส้มหมู เออ อ่ะเร่งไฟเด้อค่ะเร่งไฟ โอ้ตายละ ถ้าหมกใบตองคือสิแซ่บเนาะพี่น้อง หมกใบตองบัดนี้ โอ้แต่แล้วเธอส้ม ส้มหมูของฉัน ผู้ใดกินดิบได้ก็กินเด้อค่ะ แต่ว่าข่อยบ่กล้ากิน ถ้าเป็นลาบก้อยข่อยกินอยู่ค่ะพี่น้อง จะมาข้าวเหนียวดีบ่น้อ จะมาข้าวเหนียวดีบ่น้อหรือว่าหุงข้าวเจ้าแหมพี่น้อง ข่อยก็บ่แม่น โอ้ข่อยก็บ่แม่นลูกข้าวเหนียวนำเด้บัดนี้ นะฮะ นานๆอยากกินทีนะฮะ ตำบักแตงบัดนี้เนาะ โอ้ ผู้ใดมีบักหุ่ง ตำอิหยังก็ตามมีตามเกิดล่ะพี่น้อง หาอิหยังได้ก็ หาอิหยังในครัวได้ก็กินอันนั้นล่ะค่ะ ทุกคนจะสังเกตใช่ไหมว่าทำไมหนูถึงทอด ชอบทอดหมูในหม้อ ทอดเมนูทอดน่ะ ทอดในหม้อ เพราะว่าหนูเคยน้ำมันกระเด็นน่ะ หนูทอดกระทะแล้ว น้ำมันมันกระเด็นนะส่วนอันนั้นเป็นน้ำขิงของค่อยเด้อ ยังกินอยู่กินน้ำขิงบำรุงค่ะช่วงนี้ นี่จ้า นี่จ้า พระเอกของเฮา พี่แตง เส้นหรือข้าว ข้าวก็ไม่ทันแล้วอ่ะบ่ได้มาบ่ได้แชร์ กลับมาที่หมูของเรานะคะ อยากได้เกรียมๆนิดนึงนะทุกคนจ๋า เออจ้า ในเมื่อมันเป็นแหนมหมูส้มข่อยกะสิ นี่ลงไปนะจวดกระเทียมลงไปนะพี่น้อง เดี๋ยว หาช้อน หาช้อนก่อนเด้อ กระเทียมลงไปใส่ เพราะว่าเพิ่นได้ที่แล้วเนาะ ใส่อีกแหน่นี่ ชวบ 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 เออ พอดีกินเลยพี่น้องบัดนี้ มาเด้อ ผู้ใดอัน โอ๊ยตายละ กินนำกันนะคะ หอมกระเทียมห่วยๆ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง ข้าวสวยข้าวเจ้าก็มาเด้อจ้าเด้อ มากินนำกัน